มรรคาสูงส่ง
เจ้าว่าไงนะ เจ้าจะไม่บำเพ็ญมรรคาไร้รักแล้วเหรอ
ท่านพ่อ ไม่ใช่ว่าลูกไม่อยากบำเพ็ญ ลูกเพียงไม่อาจลืมเลือนความรักได้ เกรงว่าชีวิตนี้ คงบำเพ็ญมรรคาไร้รักไม่สำเร็จ ไร้วาสนาเป็นเทพ ทำให้ท่านพ่อผิดหวังแล้ว
ลุกขึ้นมาเถอะ ซูซู ตัดสินใจแล้วใช่ไหม ว่าจะเลือกชางจิ๋วหมิน
ท่านพ่อ ข้าเลือกเขาได้ใช่ไหม
<laughs> เด็กโง่เอ๋ย เจ้าจะถามข้าทำไม จิ๋วหมินเป็นเด็กดีหรือไม่ ตัวเจ้าเองก็น่าจะรู้ดีที่สุดอยู่แล้ว อีกอย่างนะ การที่เขาสามารถหลอมเกล็ดเป้าหัวใจได้ แค่นี้ก็พิสูจน์ได้ว่าจิตใจเขาเมตตาบริสุทธิ์ เป็นผู้ที่คู่ควรที่จะฝากฝังชีวิตด้วย
ท่านพ่อแล้วก็
ส่วนเรื่องที่เจ้าจะบำเพ็ญมรรคาไร้รักสำเร็จไหม ไม่ว่าเจ้าจะเลือกสิ่งไหน ขอเพียงเจ้าปลอดภัยมีความสุข พ่อก็รู้สึกปิติแทนเจ้าแล้ว ต่อให้เจ้าเลือกผิดไป ก็ไม่ต้องกลัวนะ ขอเพียงเจ้าหันกลับมา พ่อจะอยู่ข้างกายเจ้ารอรับเจ้าตลอดไป
ท่านพ่อ ขอบคุณเจ้าค่ะ
อ๋อ ยังมีอีกนะ ไม่ต้องห่วง เรื่องกระดูกมารพ่อจะช่วยคิดหาวิธีให้เจ้าแน่นอน
ซูซู กระดูกมารอยู่กับเจ้าจริงเหรอ
อืม
เหตุใดเจ้าถึงไม่บอกพ่อ รู้ไหมมีคนเท่าไหร่อยากได้พลังของกระดูกมาร ชางจิวหมินให้เจ้าปิดบังพวกข้าใช่ไหม เขาคงจะอยากได้กระดูกมารกลับคืนไปถึงได้เตร็ดเตร่อยู่ข้างกายเจ้า
ไม่ใช่นะ ที่จริงชางจิวหมิน ก็เพิ่งรู้ไม่นานมานี้เอง เป็นข้าเองที่คิดว่ากระดูกมันจะนำมาซึ่งภัยที่ไม่อาจคาดเดาได้ ข้าจึงไม่กล้าบอกผู้ใด
เจ้าไม่ควรประมาทเลินเล่อเช่นนี้เป็นอันขาด เจ้ายังไม่เข้าใจอานุภาพของกระดูกมาร ถึงแม้จะมีกายวิญญาณบริสุทธิ์ไม่มีทางถูกพลังมารทั่วไปครอบงำ แต่นั่นเป็นถึงกระดูกมาร อดีตแม้เสาค้ำสวรรค์ก็มีอาจปิดผนึกได้ กายวิญญาณบริสุทธิ์ของเจ้าจะปิดผนึกมันได้ยังไง
ตอนนั้นลูกไม่มีทางเลือก หลังจากที่ลูกใช้ไขกระดูกเซียนแลกกับกระดูกมารของเขา ถึงได้พบว่ากระดูกมารไม่สามารถทำลายได้ จึงใช้ร่างกายนี้ปิดผนึกมันไว้
คำสาปเสียงมารอีกแล้ว
เนียนไปอุย ที่เรียกเจ้ามาหาวันนี้ เพราะมีภารกิจจะให้เจ้าไปจัดการ
พวกเจ้าคิดจะทำอะไร ทุกคนก็รู้แล้วกระดูกมารไม่ได้อยู่บนตัวเขาอีกแล้ว เขาไม่เหลือค่าใดๆสำหรับพวกเจ้าแล้วถึงจะถูก
เรื่องนี้เจ้าไม่ต้องเป็นกังวล เจ้าแค่พาร่างมารกลับมาให้ข้า ส่วนเรื่องอื่นพวกข้าย่อมมีวิธีจัดการเอง
แต่ว่า
เนียนไปอี เจ้าอย่าลืมสิว่า เหตุใดเจ้าถึงมาอยู่ตรงนี้ หากเจ้าไม่อยากให้พวกเขาต้องตาย ก็จงเชื่อฟังพวกข้า
ข้าเข้าใจแล้ว
ซื่ออิงกับจิงเมี่ยต้องการจับร่างมารกลับไป หรือว่าพวกมันรู้ที่อยู่ของกระดูกมารแล้ว เห็นทีข้าจำเป็นต้องเร่งลงมือ ให้เร็วที่สุดซะแล้ว
ซูซู พ่อได้ปรึกษากับบิดาเจ้ามาทั้งวันแล้ว ตัดสินใจว่าในยามจือจะร่วมมือกันกางไข่อาคมไร่อาคมหยินหยางให้กับเจ้ากำจัดภัยจากกระดูกมารเช่นนี้พวกพ่อก็สบายใจแล้ว